สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับสองสาวในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็คือน้องบัวพองนั่นเองนะน้องบัวพองก็คือน้องของใหม่เองนะคะเนาะก็
สวัสดีค่ะ หน้าตาจะไม่เหมือนกัน <laughs>
<laughs> หน้าตาจะแตกต่างกันมากแต่วันนี้เรามาทำอะไรนะคะก็มาอยู่ในทุ่งนามาทำอะไรที่นี่นะคะก็คือเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะเพื่อที่จะ เห็นวิวข้างหลังด้วยเนาะก็เลยวันนี้นะคะน้องบอกว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่นะ
ของขวัญ FC ส่งมาให้
ของขวัญ PFC ส่งมาให้นะคะก่อนที่เราจะไปแกะของขวัญนะคะก็ฝากกด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะโอเคมีอะไรบ้างน่าตื่นเต้นมากเลยไปดูกันนะคะ แกะเลยเดี๋ยวบอกว่าเซอร์ไพรส์ ก็ อย่างแรกต้องขอขอบคุณพี่
<coughs>
PFC นะคะจากเชียงใหม่นะคะก็ที่ส่งของมาให้นะต้องขอบคุณมากๆนะคะ
หนึ่งสองสามจ้าเอ๋ ไหนการ์ตูน
FC น้องบัวพองด้วยหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ
<laughs> สวยไหมสวยไหม
โอ้ยจะใส่ได้เปล่าเนี่ย อ๋อเสื้อกันหนาวนะคะเสื้อกันหนาวเนาะ
แล้วก็มีอีกมีอีกมีอีก ไม่รู้เป็นไร
อะไรของพี่มีเปล่าเนี่ยอันนี้ของน้องเหรอ
ของพี่
ของพี่อะของอุโน
ของหนูยังส่งมานี่
ของหนูก็ส่งมาอีก อ๋ออันนี้ของพี่นะ
จ้าเอ๋ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอยากรู้ไหมอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อยากดูมากเลยอะคืออะไร โอ้ซื้ออะไรตั้ง 9,000 กว่าเลยเหรอเจ๊กอะ
ใช่มั้ย
9,800มันเจ๊กอะ ทำไมแพงจังอะ
980
986มันใจโย่รหัสมันเจ๊กอะ
ทันมันไงกะ
ปบเปียงคนนี้ไม่เอาแล้ว โยนมานี่
<laughs> เดี๋ยวแล้วหนูเอาของพี่นะ
อันนี้ของเปีย
น่าจะใช่
โอ้ เสื้อกันหนาว แกะดูเลยนะคะแกะดูเลยว่าเป็นยังไงเนาะ ตริงอ๋อเสื้อกันหนาวแล้วการ์ตูนเขาติดยังไงอะ
ว้า ว สวย ไม่มีการ์ตูนด้วยอ่ะ เขามีติดนี่ไง เขาใช้เอาแคมมาเอา
อ๋อแคมมาดเอาแกรอแคมมาดเอาดีตังหลังอะ อ๋อน่ารักมากเลยเนาะผ้าดีด้วยอ่ะเก็บไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มากเลย
เอาเสื้ออีกตัวหนึ่ง
อ๋อเสื้ออีกตัวนึงอ่ะ
ใช่
อ๋อเออทำไมรู้สึกมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs>
ก็อันนี้คือเป็นของขวัญปีใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ของขวัญปีใหม่
ที่น้อง ของขวัญปีใหม่จากพี่ๆจากพี่ FC เชียงใหม่นะคะก็ส่งมาให้นะคะเปล่า อู้ เย็นดูเนาะ
แล้วยกกล้องขึ้นมา
นี่เป็นแบบนี้ สวยอยู่นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะก็เสื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะอู้ปีนี้คือรู้สึกว่า
ได้ของขวัญเยอะมาก
ได้ของขวัญ พอสมควรนะคะ นะรู้สึกว่าได้ของขวัญปีใหม่ก็หลายอย่างนะคะอันนี้ก็ใช่นะคะอันนี้น่าจะเป็นโคมไฟเนาะเราไปแกะพร้อมกันนะคะ อันนี้คือของน้องหอมหนุ่มอันนึงเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
อะไรตกใจหมด
ของขวัญยังไม่หมดเลยรู้ไหมอันนี้คืออะไร
ก็ คือของขวัญใหม่ก็ไม่ค่อยจะได้นะคะเวลาของขวัญปีใหม่อ่ะปีนี้ได้เยอะหน่อยนะคะถือว่าโอเคมากเลย อันนี้คือโคมไฟนะคะ
เหมือนกันเลย
โคมไฟโอ้ชาร์จมือถือได้ด้วยอันนี้ของน้องหอมหนุ่มกล่องหนึ่งนะพี่เขาซื้อให้นะคะ อู้สีหวานเบียวมากโอ้สวยอ่ะ
สีชมพูใช่ไหม
โอ้สีชมพูน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมีพัดลมด้วย
อู้อุ้ยอะไรตก อันนี้เป็นโคมไฟนะ โหกดซื้อเนี่ยเสียบไฟกันก่ะ สัตว์แบนไหนอ่ะ
ชาร์จแบต ไหนดู
ฮะ
ดูไหน
เหอหมอกไฟเข้าโต๊ะไหน
ไหน เขาใส่ชาร์จแบต
เฮ้ยมีพัดลมด้วยเวลาหนาว
ไม่
นี่เนาะ
นี่ไงใส่ชาร์จ
อ๋อ
เราต้องเสียบก่อน
เสียบไฟไหนนะมันมีแบบตั้งไหนอ่ะ
ฮะ
มีแบบตั้งไหนเหรอ
ชาร์จโทรศัพท์
มีแบบตั้งไหนอ่ะ
นี่ไงเขาเปิดตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ตัวตรงนี้อ่ะ
ไม่หมอกละไม่ไฟอ่ะ ไม่ได้
แล้วมันอ๋อนี่ชาร์จตรงนี้ไง
อ๋อชัดกันกะจะออกไฟกะ
น่าจะใช่
ชัดกันเนาะ
เอาไปสำรองมาลองดู
มาเนี่ยสำรองนะ
เอ๊ะ
โอเคเราจะไปดูนะคะโคมไฟนะคะโคมไฟ สวยนะสีชมพูหวานแหววเลย <laughs> ไหนมาชัดดูก่อนว่าชัดยังไงนะ ว่ามันคิดว่าน่าจะเป็นสายชาร์จแบตได้ด้วยไม่ใช่เนาะ หรือว่ามันต้องชาร์จก่อน โหไม่ได้ เหมือนมีสายมั้ยนะ
เฮ้ยเสียงใส่หูมันกะ
เออพาวเน่
กดดิ
เปิดเน่ไม่ คนไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ออกอ่ะ ไม่ออกเน่
นี่
เออ
ดูหน่อย
เข้าเนาะ
อืม
ไฟเข้าโอ้ย มันไม่ไป
นอกแบตมันไม่มี
เกิดมีกระโหลกออกหรอ หรือว่าดิด
นอกจะมันติด
เปิดห้องมาสักนี่
พอดีจึงมันใส่
เต็กอะไรเนี่ย
เราเสียพัดลมลง
นี่เปิดเมียนติบอกอ่ะ
ไม่ก็ยังไม่เสียบเลย
ไม่ต้องเสียบอะไร
ลองเสียบดูมันจะออกไหม
โอ้พัดลมออกอยู่
<laughs> โอ้ยเย็นมากหนาวเลย
<laughs> พัดลมได้อยู่เนาะแต่อันไฟนี่ยังไงกดตรงไหนเนี่ย
หนาวเลย
ไฟกดตรงไหน โอ้ยเย็นมากเลย เอาออกก่อนอันนี้พัดลมเนาะ
อืม ลมมันเสร็จ
แต่ไฟไม่ออกอะต้องทำไงอะไหน ของประเทศจีนแน่เลย เสียบนี่ เสียบนี่แล้วก็กดตีนี่เนี่ยเนาะเปิดนี่แล้วเปิดมานี่ไม่ซื้อเปิดอ่ะโอ้ ออกมาโอ้ไม่ซื้อ
เปิดยังไม่เปิดเลย
ไหน
นี่ไง
ลองเปิดมาเปิดนะอ๋อ
เออ นี่ไง
อ๋อ นี่ไฟ สำหรับอ่านหนังสือ โอ้
โอ้
อ๋อโอ้สองสีเนาะมีสองสีเนาะ โอเคนะคะก็ โอเคมากเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะ
คุณค่ะ มีอะไรอีกอะ
มีอะไรอีกนะ
มีอะไรอีกล่ะอยากรู้ไหมคืออะไร
อยากรู้มากเลย แก่นะคะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเลย ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่นะคะ เราจะไปเปิดดูคืออะไร
ทองคำ
โอ้
อู้
ทองคำหนักกี่บาท <laughs> ตุ้มหูนะคะต้มหูคือต้มหูอะไรอะ
มามา
<coughs> ก็มีต้มหูหนึ่งคู่นะคะต้มหูนี่ใหม่ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะคะปกติใหม่จะแพ้นะคะเพราะว่าจะใส่แบบเป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะแต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่ มากๆนะคะพี่อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ชื่อเล่นชื่อแบบถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะคือจะยาวมากนะคะก็เลย
พิยัง
จะจำไม่ค่อยได้
อะไรพิสุทธิ์อ๋อชันพิสุทธิ์
ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ ดตก็ดาบกำหนดเนาะ
ดับกำหนด
ดาบกำหนดซานพิสุทธิ์ปทุมใจโพนะคะถ้าน้องใหม่อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็พี่เขาส่งมานะคะคือต้มหูหนึ่งคู่นะคะ ต้มหูก็สวยดีนะคะ <coughs> แต่ใหม่ก็จะขอฝากนิดนึงนะคะถ้าเป็นต้มหูเนี้ยใหม่จะชอบแพ้นะคะถ้าใหม่แพ้นี่มันจะออกหนองแล้วออกหนองก็คือจะคันนะคะจะแพ้นะคะส่วนมากจะใส่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็น มันใหม่พอดีใหม่แพ้นะคะแพ้แบบนี้ใหม่ก็ไม่ค่อยจะได้ซื้อแล้วก็จะได้ใส่นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะซื้ออย่างนี้มาคือแบบบางทีใส่ไม่ถูกแบบนี้เนาะใส่แบบแพ้อะไรเนี้ยก็อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ใส่แบบนี้นะคะอาจจะแบบกลัวแบบจะเสียดายตังค์นะที่ซื้อมาให้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะถ้าใหม่ไม่แพ้ใหม่ก็จะใส่นะคะถ้าแพ้ก็อาจจะไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่า เพราะว่ามัน ใหม่เป็นคนที่แบบแพ้ง่ายเนาะแพ้ง่ายแพ้แบบเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องส่วนมากนี่ใหม่ไม่ค่อยได้ใส่เลยใส่ตุ้มหูก็คือจะใส่เป็นทองเล็กๆแบบนี้นะคะถ้าพี่จะซื้อมาก็เก็บเงินไว้ดีกว่านะเก็บเงินไว้ก่อนแล้วก็มีเยอะๆค่อยแบบซื้อเป็นทองอะไรก็ได้นะอย่าไปซื้อแบบตอบๆแตบๆแบบติ๊บๆตอบๆแบบนี้นะคะเพราะว่าติ๊บๆตอบๆนี่คือบางทีมันแพ้เราก็ใส่ไม่ได้เราก็เสียดายเงินแบบนี้เนาะก็ไว้แบบเก็บเงินไว้ดีกว่าเนาะนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่เขา ส่งมาให้สำหรับของขวัญปีใหม่นะคะก็คือรูปภาพนั่นเองนะคะรูปภาพเนาะรูปภาพนี้คือพี่เค้กนะคะชื่อเล่นพี่เค้กนะแล้วก็ชื่อจริงนะคะชื่อจริงคือพี่เศษนามวงนะคะก็
ไม่ปัน ปันหน้าใช่ไหม
ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
น่าจะปันหน้า
อันนี้คือรูปที่เขาวาดนะคะไม่ใช่
ปันหน้า ปันมาเรื่อง คือ
วาดมาให้แบบสวยงามมากนะคะคือแบบอันนี้คือเป็น
เป็นจีกุมไพ่ เงินเนี่ยเป็นจีกุมไพ่ปังปังปัง
ใหม่นะคะแล้วก็มีทุ่งนาแล้วก็มีเจดีย์ข้างหลังนะคะแต่นี่ไม่มีนะคะนี่เห็นภูเขาเองนะคะก็ต้อง
เนี่ยเป็นจีกุมไพ่นู้นเนี่ย
ขอขอบคุณ
ปัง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 
พี่มากๆนะคะที่วาดรูปแล้วก็ส่งมาให้นะคะปกติเนี่ยถ้าใหม่อยากได้ของขวัญปีใหม่หรือว่าอะไรเนี่ยใหม่ก็ ตอนอยู่กรุงเทพนะคะใหม่ก็แบบชอบแบบ เก็บเงินแล้วก็ซื้อเองนะคะอย่างเช่นเนี้ยอย่างเช่นมือถือโทรศัพท์เครื่องนี้ก็เก็บเงินซื้อเองนะคะเก็บวันละร้อยวันละร้อยนะคะก็เก็บจนกว่าจะได้ตอนอยู่กรุงเทพอะอยากได้มือถือเครื่องนี้คือแบบโอ้ใช้เวลานานมากนะคะใช้เวลาตั้งปีหนึ่งนะคะจะได้กว่าจะได้มานะคะเก็บทีละร้อยนะคะก็ซื้ออะไรนะหมูนะคะหมูมาตอดวันละร้อยวันละร้อยบางทีไม่มีเงินก็ไม่ได้ใส่นะคะบางทีมีก็ใส่เข้าไปนะคะก็พยายามเก็บวันละร้อยนะคะร้อยหนึ่งเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วอะ
เดือนนึงก็3,000
3,000เนาะเดือนหนึ่ง3,000ปีหนึ่งอะ360วันอะ
36,000
30,000กว่าเนาะ <coughs> ก็บางทีไม่ได้ใส่บางทีก็ได้ใส่นะคะก็เลยได้มือถือเครื่องนี้มาเป็นของขวัญปีใหม่เหมือนกันนะคะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเดือนอะไรไม่รู้ที่เขาออก
กว่า
iPhone 6s ใหม่ๆนะคะก็เก็บเงินซื้อเองนะคะไม่ได้แบบมีใครซื้อให้แบบนี้นะคะคือบางทีใหม่จะอยากได้อะไรเนี่ยคือแบบตั้งใจมากแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะซื้อเราอยากได้เนาะเราเห็นเพื่อนมีอ่ะบางทีแฟนเขาซื้อให้อย่างเงี้ยเนาะเราก็อยากจะมีเหมือนเพื่อนบ้างอะไรนี้เนาะก็คืออยากจะได้นะคะอยากจะได้มันมาก็เลยต้องเก็บเงินนะคะก็ตั้งใจทำงานนะคะก็ขายของขายของออนไลน์ขายอะไรก็ขายมาหมดแล้วนะคะก็ตอดวันละร้อยวันละร้อยนะคะก็ปีหนึ่งถึงจะได้เครื่องนี้มาใช้นะคะตอนนี้ก็พยายามเก็บนะคะ พยายามเก็บซื้อหมูเอ้ยไม่ใช่ซื้ออะไรนะ
แมว
คิตตี้ไม่ใช่แมวนะคะก็ซื้อแมว
ไม่ใช่แมวอะไรก็ใช่แมว
ไม่ใช่คิตตี้พี่บอกว่าไม่ใช่คิตตี้แม
อ๋อ พี่บอกว่าไม่ใช่แมว
วนะคะซื้อแมวมาตัวหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินวันละเท่าไหร่ดีวันละ100ก็พอนะคะเพื่อที่จะซื้อเครื่องใหม่ iPhone เครื่องใหม่นั่นเองนะคะเพราะว่าใหม่ก็อยากได้แต่ว่าเก็บเงินไว้ก่อนนะคะวันละ100นะคะก็ปีหนึ่งก็น่าจะได้เนาะเพราะว่าเผื่อไว้เผื่ออนาคตเครื่องมันพังหรือว่าเครื่องมันเสียอะไรนี้นะคะเราก็จะได้มีเครื่องใหม่มาทดแทนเนาะก่อนนี้นะคะซื้อ แมวมาเรียบร้อยเพื่อที่จะตอดวันละ100นะคะทำงานเนาะก็งานอะไรงานของเราก็คือ จากการทำถ่ายคลิปนั่นเองนะคะงานของเรานะคะก็เก็บไว้ทีละ100ก็พอแล้วนะคะก็ปีหนึ่งถึงจะได้เนาะปีหนึ่งเนาะโอเคนะคะก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะซื้อนะคะจะซื้อแล้วก็เผื่อ เครื่องมันพังอะไรกระทันหันเนี้ยเราจะได้มีเงินซื้อใหม่นะคะ
มันก็เกือบพังแล้วนะ
ใช่ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้โอเคอยู่นะคะก็จะได้แบบตัดคลิปตัดอะไรเนาะโอเคนะคะเราซื้อมาทำงานนะมันก็คุ้มมากนะคะอันนี้คือหลายปีแล้ว4 ปี 5 ปีได้แล้วมั้ง 4-5 ปีแล้วนะคะที่ใช้มานะคะดีมากเลยแล้วก็คือเราอยากจะใช้อะไรคือมันแบบต้องอยากแบบเอาดีๆหน่อยที่มันคุ้มหน่อยใช้อะไรนานๆได้นานๆหน่อยดีนะใช้ให้มันคุ้มค่านะคะโอเคเนาะ
ยุงกัด
ยุงก็กัดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะเนาะก็ได้ของขวัญหลายสิ่งหลายอย่างเลยของน้องบัวพองก็รู้สึกจะมีด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ยังไม่มายังมาไม่ถึงนะคะยังอยู่ที่แม่สายอยู่นะคะยังมาไม่ถึงเนาะเพราะต้องรอค่อนข้างนานหน่อยเนาะ โอเคก็ได้ของ นิดๆหน่อยๆเยอะมากเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะมีเงินมีทองตลอดปีนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด
แชร์
Subscribe
Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องใหม่เชียงตุงนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ น้องขอบคุณไหมขอบคุณล่วงหน้านะคะของยังมาไม่ถึงนะคะเนาะโอเคค่ะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกับสาวไทขืนในคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้า